สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ นี่ก็4 โมง เย็นครับ ก็เลย เก็บกู้ตะข่ายมาครับ เก็บกู้ตะข่ายมาก็ได้เยอะเลยครับ ได้ปู <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ได้แต่ปูนาเต็มเลยนะครับ เก็บกู้ตอน4 โมงแล้วครับ ไม่อยากดักค้างคืน เพราะว่า ปูนี่แหละครับ ปูมันเยอะก็เลยไม่อยากดัก แล้วทำให้ปลาหมอมันจะเน่า มันจะ กินไม่ได้แต่กินได้อยู่แต่มัน เน่า นี่ครับ มีแต่ปูนาเลยครับเนี่ย นี่ ได้ปลามากี่ตัวเอง เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับ นี่ ปูนาเต็ม ตะข่ายเลย นี่ครับ โอ้โหมีแต่ปูนาเลยครับ โอ้ ปลาหมอนี่ก็ นี่แล้วนี่แหละแล้ว แต่ยอดว่า
น้ำมูกหายยัง หายแล้ว เดี๋ยวรอก่อนเด้อให้ป้ากินก่อนแล้วหนูค่อยเอาไป
สวัสดีครับเนี่ยเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็กุ้งที่ เอามง ไปดักกุ้งครับเอาที่ดักกุ้งไปดักด้วยก็เลยได้กุ้ง นี่ครับได้ปลาขนาดนี้ครับปูเยอะแยะเลยเนี่ยปู ปู FC ทุกคน กุ้งก็ เดี๋ยวจะคัด เก็บออก หอย นี่ ปลาครับ ถ้าไม่หักขาก็ มันเอาออกไม่ได้ปลดไม่ได้ครับ ปูเนี่ยปูนา ดักค้างคืนไม่ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตะข่ายเรามันจะขาดหมด มันจะมุนมุนมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> นี่ครับ มีแต่ปูทั้งนั้นเนี่ย ปูทั้งนั้น อย่างนี้ครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ได้ปู ดักตะข่าย ได้ปูนา ได้ปลาปลาหมอเนี่ยครับ พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ พอได้ตำน้ำพริกอยู่นี่ ตะข่ายเราขาดหมด เละ ตะข่ายไม่ใหม่ อันละมั้ง ออกหมดแล้วเนาะ นะครับ กามมัน กามมันด้วย เดี๋ยวเอาไว้ปูนาเนี่ยก็เอาไว้ดักปลาไหลครับ เอาไว้ดักปลาไหล เนี่ยของปูเนี่ย ปูหอยเนี่ย เอาไว้ดักปลาไหล ว่าจะกินก็กินไม่ได้แล้วครับเนี่ย ตะไคร่น้ำติดเต็มเลย ดำปื้อเลยเนี่ย ล้างก็ล้างก็ยากครับ กว่าจะล้างได้ เก็บกุ้งออกดิ นอนวายุครับ สวัสดีครับ นี่เก็บออกดิ นี่กุ้งตัวใหญ่เลยนี่ ไม่มีเวลาไปดักกุ้งเลย นี่ ไม่มีเวลาไปดักกุ้ง มัวแต่เกี่ยวข้าว นี่ ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กู้ตะข่ายตอนเย็น ก็ถือว่ามันอยู่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไหนมองหน้าด้วยดิ <laughs> สวัสดีครับด้วย เก็บกุ้งแล้ว ติดตามคลิปหน้าครับ